พี่เด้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 ซัดเลยเฮ้ย พี่เด้เอา
เอาละครับ
พี่เด้พี่เด้
จังหวะนี้โยนนี่บุ่มนี่บุ่มมาเอาละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาพี่เด้พี่เด้
จังหวะนี้ครับเป็นของทางด้านของเชียงราย
เอ้ ซันเดย์ลูกพี่สาวค่ะสามศูนย์แล้ว
จับบอลหลุดปล่อยประตู
โอ้พี่ตอมพี่ตอมโอ้ย
ประตูหมดยาวกลางสนามให้กับปากก้าปากก้าบอลลง
เออ เอามาพี่ตอมพี่โอเค
ซันเดย์แล้ว
ทักษะการจับบอลแล้วพลิก
มา
ไปเองเลย
เข้าหาได้ครับสู้หนึ่งหนึ่งโยกโยกไปเองลูกนี้ผ่านเบอร์ยี่สิบหนึ่ง
พี่เด้ไปเองเลยเออสวยมากเอาต่อใช้ เอ
เอ
ยี่สิบหนึ่งลพบุรีลพบุรียัง้
อ
ลูกที่หก
ได้อยู่ให้เบอร์สิบปัดไฟไปให้กับเจ็ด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 เข้า
ต่อค่ะ หกหนึ่งแล้วใช่ไหมตอนนี้
จีเอสเก้าประตู
พี่ตอมแม่นๆลูกตรงๆไว้ก่อนกาเจ๊
สาราที่ครับ
เด้โอ้ยสวยมากเลยพี่เด้โอ้ยตรงตัวเกินไปเนาะเกี่ยวท้อง
ลูกนี้ สองประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับจังหวะนี้เรียนกลับคืนมานี่ครับจังหวะด้านหรือลำไปมา
โอเคพี่เด้นั่นแหละพี่เด้
เบา
เป็นเรื่อง
เร็วๆ
แล้ว
เข้า
พี่เด้
เด็ก
ขึ้นมาเอาละครับจังหวะนี้นะครับนี่ครับโมนะครับทางด้าน
แรงไปลูก
สองข้อนะครับต้องการหนึ่งศูนย์นะครับเพื่อที่จะกลับมาเป็น
โอ้ย มาคนเดียวเลยพี่เดฟพี่เดฟสาม
จะเกิดแล้วไหมล่ะ
นั่งนั่ง ให้เพื่อนเขาเล่นหลายลูกแล้ว
นี่ครับเอาละครับดูจัง
ไม่แอนไว้ไหนล่ะ
แอนไว้ไหนอะไรนะ โอ้เข้าอีกพี่เด้เอ้
เอาละครับแล้วก็เรียก
เอ้ได้ไหม
ยพี่เด้
โอ้ลูกที่เท่าไหร่ ห้านะ
ห้าห้าศูนย์
ลูกที่ห้าโดยพี่ซันเดย์ค่ะ
ก็จะได้ ลูกเล่นเข้ามานี่ครับมานะครับ
เดฟอง เข้าเลย
เอ๊
เอาละครับนี่ครับ
ใครได้พี่อ้วง
มามาเลยครับ
ต่อระวังลูกเออโอเคต่อเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมาก
มานิดกับน้องเช็คนะครับ standby ที่สนามได้เลย อาจจะต้องใช้สนามสองกับสนามสามนะครับ
พี่เดฟก็ไปไกลโพดย้อนโพด พี่เดฟระวังเดฟระวัง
เข้ามาสนามได้เลยนะครับเดี๋ยวมันจะมืดครับ
เดฟขึ้นก่อนลูกเดฟขึ้นก่อนอ่า อ้าว
เอ้ย
โอ้ยใคร
จะได้เริ่มเล่นขึ้นมานี่ครับจากของทางด้าน
เราจะได้จบก่อนมืดค่ำนะครับ
เอาเอา พี่ตั้มเอ้ย ดันดันลูกดันดันไปดันไป สวยมากสวย พี่เดพี่เดเข้ากลางพี่เดไปพี่เดไปใส่เลย
เอ้ยมีคน
โอ้ยไม่มี
เกี่ยวข้องกับการแข่งขันลูก อ่าออกไปพักข้างนอกก่อนดีไหมลูกนะ
พี่เดตรงตรงลูกตรงตรง
โอเคโอเคโอเคนะลูกนะมัน
นั่นแหละ
เดี๋ยว เพื่อความเรียบร้อยลูกไป อ่าหนูคนไหนที่ยังไม่ได้แข่งลูก
แปดลูก พี่ต้อมพี่ต้อม
สนามสองสนามสามก็มันไม่แพ้กันครับรอบรองยูสิบนะครับ
พี่ต้อมดันออกดันออก
สนามสองเป็นบี เค กับ พี เอส Academy นะครับ
หน้าหน้าตัวใหญ่บังประตูนะ
สนามสองมานี่คิด
อ้าว
ตีกับยูฟ้านะครับและจังหวะนี้นะครับ
ต่อเข้าเลยลูก
เอ้ย
มองหาตัวผู้เล่นนะครับและจับ
ระวัง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมพี่เดฟขึ้นมาพี่เดฟ
จ่ายเข้ามานี่ครับมาจากทางด้าน ลำไปมาก
เยี่ยมครับเยี่ยมต่อขึ้นไปขึ้นไปเลยต่อต่อส่งเพื่อน
ลำไปมาดาวนะครับและจังหวะนี้ครับยังเบียดยังดึงยังดึงบางบอลอยู่แล้วก็หลุดมาแล้วก็โอ้โหหลุดออกนี่ครับแล้วก็จะเป็นลูกฟรีคิกนะครับของทางด้าน
เอ้ย
ลำไปมานะครับ
มีเป่าว่ะ มันฉลาดว่ะ มันเห็นมันเห็นเด็กเลย
ลำไปมาเตะโค้งโอ้ หลุดออกไปนะครับ
ดินพันกันแล้วครับผู้ปกครอง
ตรงตรงๆพี่เด
ดูเลย
และเปิดยาวขึ้นมานี่ครับทางด้านรามไปมาเอาละครับแล้วจังหวะนี้ครับจับดึงคืนบอลแล้วจังหวะนี้จับจ่ายเข้ามาครับทางด้านรามไปมา รามไปเปิดกาดยาวๆขึ้นมาและโค้งออกมานี่ครับทางด้านทางด้านรามไปมา
เอาแล้ว
รามไปมาเก็บบอลได้อยู่เอาละครับแล้วจังหวะนี้ครับจับดึงคืนบอลจับจ่ายเข้ามานี่ครับแล้วทางด้านรามไปมาเตะไกลเนี่ย